สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ หนุ่มขโมยทองในห้าง ช็อกที่แท้คือทองปลอม หนุ่มขโมยทองในห้าง ช็อกยิ่งกว่าโดนจับ ตอนรู้ว่าเป็นทองปลอม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พลตำรวจโทนายวัฒน์ ผะเดิมชิด ผบช.พ เจ็ด พร้อมพลตำรวจตรีชมชวิน ปุระธนานนท์ รองผบชน พ เจ็ด พลตำรวจตรีสมภพ คูหาวิชานันท์ ผบก.พ จังหวัดสมุทรสงคราม และพันตำรวจเอกสยาม อินสุวรรณโน ผกก.สภ.เมืองสมุทรสงคราม พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง แถลงผลการจับกุม นายณรงค์ เรืองลง อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ชาวตำบลบ้านนา อำเภอกะเปอร์ จังหวัดระนอง พร้อมของกลางหลายรายการ ประกอบด้วย หนึ่ง สร้อยคอทองคำปลอม เจ็ด เส้น สอง สร้อยข้อมือทองคำปลอม สาม เส้น สาม ต่างหู จำนวน หนึ่ง คู่ สี่ นาฬิกาข้อมือ จำนวน หนึ่ง เรือน ห้า รองเท้าแตะสีดำ ลายขาวน้ำเงิน จำนวน หนึ่ง คู่ หก เสื้อฮู้ดแขนยาว สีดำ ที่สวมใส่มาก่อเหตุ เจ็ด แหวนทองคำปลอม จำนวน ห้า วง แปด พระเครื่องเลี่ยมทอง จำนวน หก องค์ เก้า ต่างหู จำนวน สี่สิบเจ็ด ชิ้น สิบ จี้ จำนวน สอง ชิ้น สิบเอ็ด จี้พลอย จำนวน สี่ ชิ้น สิบสอง จี้พระ จำนวน สอง ชิ้น สิบสาม กระเป๋าสะพายข้างสีดำ จำนวน หนึ่ง ใบ ที่ใช้ก่อเหตุ จากการสอบสวนเบื้องต้น นายณรงค์ให้การรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง โดยแอบเข้าทางประตูหลัง และเข้ามาขโมยทอง ตนนึกว่าเป็นทองจริง หวังจะนำมาขาย หาเงินใช้จ่ายส่วนตัว จึงโกยออกไป และใช้มีดจี้ให้รปภ.พาออกจากห้างกลางดึก กระทั่งมารู้ที่หลังว่าเป็นทองปลอม จึงนำมาใส่เล่น กระทั่งมาถูกจับกุมตัว เบื้องต้นเจ้าหน้าที่แจ้งข้อหา ชิงทรัพย์ หรือรับของโจร นำตัวส่งพนักงานสอบสวน สภ.เมืองสมุทรสงคราม ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พลตำรวจโทนายวัฒน์กล่าวว่า คดีนี้เป็นคดีสำคัญ เนื่องจากช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี ประชาชนได้รับความเดือดร้อน การก่อเหตุแบบนี้เป็นการซ้ำเติมพี่น้องประชาชนที่ประกอบอาชีพสุจริต จึงเร่งรัดพลตำรวจตรีสมภพและพันตำรวจเอกสยาม ให้สืบสวนติดตามตัวคนร้ายอย่างเร่งด่วน และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด บันทึกภาพเหตุการณ์ขณะที่คนร้ายสวมเสื้อคลุมมีฮู้ดสีดำ ขโมยของในร้านค้าต่างๆ ภายในห้างสรรพสินค้าชื่อดัง ในตัวเมืองสมุทรสงคราม เกิดเหตุเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาที ของวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกหก กระทั่งไปจับกุมตัวได้ในพื้นที่สน.ท่าข้าม จากการตรวจสอบประวัติอาชญากรรม พบว่าเคยก่อเหตุลักทรัพย์มาแล้วทั้งหมด เก้า คดี ตั้งแต่ สองห้าหกหนึ่ง ถึงปัจจุบันในเขตจังหวัดระนอง ต่อเนื่องเคยติดคุกเมื่อปี สองห้าหกหนึ่ง ข้อหาลักทรัพย์ เพิ่งออกจากคุกประมาณ เจ็ด เดือน กระทั่งล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้า ห้าหกหก ได้ก่อเหตุลักทรัพย์ในเขตพื้นที่สภ.สวี จังหวัดชุมพร ทางสภ.สวี ออกหมายจับแล้วหนึ่งหมาย เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองห้าหกหก ได้ก่อเหตุลักทรัพย์ในเขตพื้นที่สน.ท่าข้าม แขวงแสมดำ เขตบางขุนเทียน กรุงเทพมหานคร และเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม หกหก ได้ก่อเหตุชิงทรัพย์ในเขตพื้นที่สภ.เมือง สมุทรสงคราม และยังมีคดีครอบครองอาวุธปืน มีด และเสพยาบ้า รวมทั้งหมด สิบเอ็ด คดี ถือว่าเป็นวัยรุ่นอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ก่อเหตุมาอย่างโชกโชน สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน จึงเร่งรัด จึงเร่งรัดจนสามารถจับกุมได้ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตาม ฝากเตือนร้านค้า ให้ระมัดระวังทรัพย์สิน ควรเก็บทรัพย์สินกลับไปเพื่อความปลอดภัย ลดโอกาสไม่ให้คนร้ายก่อเหตุ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ